เปิดตัว สาม ทีมน้องใหม่ไทยลีก สองพันยี่สิบห้า ชลบุรี เอฟ ซี อยุธยายูไนเต็ด พลังกาญจน์ เอฟ ซี กับภารกิจพิสูจน์ตัวบนลีกสูงสุด ช่องเตะติดหูสวัสดีครับ วันนี้จะมีข่าวสารมาให้ติดตามรับชมกันนะครับ ถ้าถูกใจคลิปสไตล์แบบนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และท่านผู้ชมสามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารต่อไปจากช่องของเรานะครับ ไปเราไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ แล้วก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับศึกฟุตบอลรีโวไทยลีก สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็เป็นทางด้านสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับที่คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับ ซึ่งเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ สิบ นะครับ แต่ประเด็นสำคัญของเราวันนี้นะครับ จะมาพูดถึง สาม ทีมน้องใหม่ที่สามารถเลื่อนชั้นจากไทยลีกสองนะครับขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จนะครับ สาม ทีมน้องใหม่ไทยลีกหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าซึ่งได้แก่สโมสรชลบุรี เอฟ ซี นะครับ อยุธยายูไนเต็ด และทีมที่เพย์ออฟมาเป็นที่สามนั่นก็เป็นทีมอย่างพลังกาญจน์ เอฟ ซี นะครับ เตรียมลุยลีกสูงสุดอย่างภาคภูมินะครับ และอยากจะบอกเลยนะครับ แต่ละสโมสรมีเส้นทางที่ไม่ธรรมดานะครับ ตั้งแต่การคืนชีพของฉลามชล สู่การแจ้งเกิดครั้งแรกของอยุธยา และพลังการนะครับ ที่พร้อมสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ สาม ทีมจาก สาม จังหวัดที่ล้วนมีเรื่องราวเบื้องหลังที่น่าสนใจ สะท้อนถึงพลังแห่งความมุ่งมั่นนะครับ ความอดทนและความเชื่อในเป้าหมาย ที่ปลายทางกลายเป็นความจริง เราลองไปเจาะลึกทั้ง สาม ทีมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่ทีมแรกก่อนนะครับ เราไปกันที่ชลบุรี เอฟ ซี นะครับ การกลับมาของแชมป์ลีกสองที่มากกว่าการรีเซ็ต การตกชั้นสู่ไทยลีกสองเป็นครั้งแรกนะครับ ในรอบ สิบแปด ปีของฉลามชล ชลบุรี เอฟ ซี ไม่ใช่จุดจบ แต่คือจุดเริ่มต้นใหม่นะครับ ที่เต็มไปด้วยบทเรียนและพลังของการเปลี่ยนแปลง พวกเขาไม่เพียงแค่กลับมานะครับ แต่กลับมาพร้อมตำแหน่งแชมป์ไทยลีกสอง ด้วยผลงานอันแข็งแกร่งนะครับ ด้วยประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของสโมสรนะครับ แชมป์ไทยลีก สองพันเจ็ด แชมป์โปรลีก สองพันห้า เอฟ เอ คัพ สองพันสิบ และ สองพันสิบหก รวมถึงแชมป์ถ้วยพระราชทานกออีก สี่ สมัยด้วยนะครับ การกลับมาครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเลื่อนชั้น แต่คือการฟื้นคืนศักดิ์ศรีของทีมระดับตำนานนะครับ ซึ่งผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในไทยลีกสอง แข่ง สามสิบสอง นัดนะครับ สามารถเก็บชัยชนะได้ สิบเก้า นัด เสมอ หก นัด และแพ้เพียง เจ็ด นัดนะครับ มีทั้งหมด หกสิบสาม คะแนน ต่อไปนะครับ อยุธยายูไนเต็ด บทใหม่ของเมืองประวัติศาสตร์ นักรบอยุธยา อยุธยายูไนเต็ด สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ด้วยการเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้เป็นครั้งแรกนะครับ ทั้งในนามของสโมสรและจังหวัดพระนครศรีอยุธยา นับตั้งแต่ยุคสนามกีฬาจังหวัดเคยเป็นรังเหย้าของทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ในปี สองพันแปดถึงสองพันเก้า ก่อนจะถูกรวมเข้ากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด อยุธยาก็ไม่เคยหมดหวัง พวกเขาเดินหน้าพัฒนาอย่างเงียบๆตลอด สิบหก ปี จนมาถึงวันนี้นะครับ การได้เลื่อนชั้นคือรางวัลของความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง ซึ่งผลงานในฤดูกาล สองพันยี่ ยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ในไทยลีก สอง นะครับ แข่ง สามสิบสอง นัดนะครับ เก็บชัยชนะได้ สิบเจ็ด นัด เสมอ เก้า นัด แพ้ หก นัดนะครับ ซึ่งมี หกสิบ คะแนน และทีมสุดท้ายที่สามารถเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้นะครับ พลังกาญจน์ เอฟ ซี พลังจากขุนเขาสู่ลีกสูงสุด แม้จะไม่ใช่ทีมเต็งในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ แต่ม้าเหล็กพลังกาญจน์ เอฟ ซี พลิกสถานการณ์ด้วยความเด็ดเดี่ยวไล่ล่าตั๋วใบสุดท้าย จนคว้าสิทธิ์เลื่อนชั้นจากรอบเพลย์ออฟได้นะครับ อย่างน่าจดจำเป็นการขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่งครั้งแรกของทั้งสโมสรและจังหวัดกาญจนบุรีแม้สนามกีบบัวนะครับจะเคยสัมผัสลีกสูงสุดทีม ที โอ ที เอส ซี ในปี สองพันสิบ แต่ครั้งนั้นก็อยู่ได้เพียงชั่วคราว การมีทีมประจำจังหวัดก้าวสู่ลีกสูงสุดในแบบของตัวเอง จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่แฟนบอลกาญจนบุรีเฝ้ารอมากว่า สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งผลงานในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า นะครับ แข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ สิบสาม นัด เสมอ สิบสาม นัดนะครับ แพ้ไป หก นัดนะครับ มีทั้งหมด ห้าสิบสอง คะแนน จบที่อันดับ สี่ นะครับ ต้องไปเล่นเพลย์ออฟ ซึ่งในรอบเพลย์ออฟสามารถเอาชนะมหาสารคามไป เจ็ด ประตูต่อ สี่ นะครับ และในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ชนะแพร่ยูไนเต็ดรวม สอง นัดนะครับด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อ สี่ สาม ทีม สาม จังหวัด สาม บทพิสูจน์ เส้นทางของชลบุรี อยุธยา และพลังการ ล้วนแตกต่างกันนะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันคือหัวใจที่ไม่ยอมแพ้นะครับ การทุ่มเทอย่างจริงจัง และศรัทธาในทีมตัวเอง ฤดูกาลหน้าพวกเขาจะได้ยืนในเวทีไทยลีกอย่างสง่างามนะครับ พร้อมสร้างเรื่องราวใหม่ให้แฟนบอลทั่วประเทศได้ติดตามอย่างเข้มข้นอีกครั้งนะครับ และนี่ก็เป็น สาม ทีมน้องใหม่นะครับที่สามารถเลื่อนชั้นสู่ไทยลีกหนึ่งได้สำเร็จนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทั้ง สาม ทีมนะครับ และยินดีต้อนรับการกลับมาของฉลามชลนะครับ แชมป์ไทยลีกสองเพื่อกลับมาทวงบัลลังก์แต่บอกเลยนะครับหนทางนี้อีกยาวไกลนะครับ เราลองมาติดตามชมกันนะครับ ว่าทั้ง สาม ทีมน้องใหม่จะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนะครับ เราต้องมารอลุ้นรอติดตามชมกันนะครับ และนี่ก็เป็นข่าวสารที่ช่องเตะติดหูได้นำมาฝากกันในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ